จริงๆ แล้วกว่าจะได้เสื้อสวยๆ สักตัวหนึ่งก็มีกระบวนการผลิตหลายอย่างนะคะไปชมกัน เริ่มต้นตั้งแต่การตัดเย็บ ซึ่งจะอยู่แยกอยู่ตามบ้านต่างๆ ยกตัวอย่างบ้านหลังนี้ก็จะเป็นการตัดผ้า ซึ่งก็จะมีความชำนาญเฉพาะด้าน ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นการเย็บประกอบผ้าเพื่อให้เป็นตัวเป็นรูปร่าง อุปกรณ์ตัดเย็บจากต่างๆ ก็ทันสมัยทำให้ได้ตะเข็บผ้าและเสื้อผ้าที่มีความทนทานนะจะบอกให้ และเมื่อได้เสื้อผ้าเป็นตัวที่ทำจากผ้าฝ้ายแล้ว ก็จะนำผ้ามาย้อม ด้วยสีที่ได้จากต้นห้อม และนอกจากนี้ยังมีเทคนิคการสร้างลวดลายบนผ้า ไม่ว่าจะเป็นการทำลวดลายด้วยการมัดย้อม หรือจะออกเป็นแนวศิลปะด้วยการเขียนลวดลายบนผืนผ้า หรือจะเป็นการปั๊มเทียนสร้างลวดลาย รวมถึงยังมีการนำเศษผ้ามาทำเป็นของฝากของที่ระลึก เมื่อเสร็จตามกระบวนการทุกขั้นตอนแล้ว ผ้าหม้อห้อมเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปจำหน่ายตามร้านค้าต่างๆ สนใจสั่งซื้อได้ที่สหกรณ์ผู้ผลิตหม้อห้อมทุ่งโฮงแพร่จำกัด Facebook สหกรณ์ผู้ผลิตหม้อห้อมทุ่งโฮงแพร่จำกัด